หวานมดขึ้น นางเอกดังสวีทสามีไฮโซครองรักแปดปีไร้ข่าวขาเตียงหัก ขาเตียงมั่นคงแข็งแรงเสมอมาสำหรับความรักของดาราสาวเอมมี่มรกตกับสามีเจมส์จิรายุทธแสงทวีป ที่แต่งงานใช้ชีวิตคู่สามีภรรยากันมานานกว่าแปดปี และมีน้องสายน้ำเป็นพยานรักสำคัญของทั้งคู่ และเนื่องในวันครบรอบแต่งงานแปดปีสาวเอมมี่ก็ได้เขียนข้อความในใจถึงคุณสามีสุดเลิฟว่า แปด ปีแล้ว แต่งงานมาแปดปีแล้วหรอคะเนี่ย เวลาผ่านไปไวเหมือนโกหกขอบคุณหนีที่ทำให้ครอบครัวเรามีความสุขในทุกๆวันนะคะ ขอบคุณที่มอบชีวิตที่สมบูรณ์แบบให้กับหนูและลูกค่ะ We love you so much Daddy at เจมส์จิรายุทธ แถมล่าสุดคู่รักเอมมี่เจมยังควงแขนกันไปดินเนอร์เติมรักให้กันสองแต่สอง พร้อมแคปชั่นสุดหวานว่า เมื่อ and เมื่อ ซังตวีฟ แปด year down and forever to go at เจมส์จิรายุทธเครื่องหมายสี่เหลี่ยมซีเรียเทเมเมอร์